ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เมื่อ 2 แม่มาเจอกัน ถ่ายรูปท้องชนกัน น่ารักมาก เมื่อ 2 แม่มาเจอกัน พร้อมถ่ายรูปเป็นความทรงจำ เป็นสองครอบครัวที่เดินทางไปมาหาสู่กัน และมีความน่ารักออกมาให้ชื่นชมกันตลอดสำหรับบ้านของพุฒจุ๋ย และบ้านของบีมออย เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ใครๆก็ต่างพากันติดตาม ทางด้านของจุ๋ย เธอเพิ่งจะประกาศตั้งท้องลูกคนแรกไปเมื่อไม่นานมานี้ ดูเหมือนว่าจะคลอดในอีกไม่กี่เดือนนี้แล้ว หลังจากที่ท้องทางด้านบีมและออยก็ได้เดินทางไปหาทันที เพื่อแสดงความยินดีและพาลูกแฝดไปเล่นด้วย ล่าสุดพุฒจุ๋ยก็ได้ไปเยี่ยมหลานบ้าง มีภาพความน่ารักออกมาให้ชมกันอีกแล้ว เป็นการถ่ายภาพคู่ตอนที่กำลังตั้งท้อง เรียกว่าคุณแม่ทั้งสองคนดูสดใสมาก นี่ขนาดท้องยังสวยเป๊ะอยู่เลย เชื่อว่าจะมีคลิปความน่ารักออกมาชื่นชมกันเร็วๆนี้แน่ เพราะทั้งสองบ้านนั้นมักจะอัปเดตผ่านทางช่อง YouTube อยู่เสมอ ทางทีมงานจึงได้นำภาพความน่ารักของพวกเขามาให้ทุกคนได้ชมกันด้วย เอาเป็นว่าไปชมความน่ารักของสองบ้านนี้กันดีกว่าครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ